New Toyota Camry 2021 เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไต้หวันแล้วครับ ประเทศเราก็ใกล้ที่จะเปิดตัวขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับ ถือได้ว่าเป็นประเทศแรก ๆ ในเอเชียที่ทำการเปิดตัวเจ้า All New Toyota Camry 2021 รุ่นตัว Minor Change นะครับ เปิดตัวต่อจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลย ซึ่งเวอร์ชันที่จำหน่ายในประเทศไต้หวันนะครับ จะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันที่จำหน่ายในญี่ปุ่น ยุโรป และอเมริกาเล็กน้อย ด้วยเครื่องยนต์นะครับที่มันมีขนาดเล็กลง ต้นทุนการผลิตก็เลยต่ำกว่า ส่วนนี้นะครับเราก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อโมเดลที่จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยในอนาคตหรือเปล่านะครับ เจ้า New Toyota Camry 2021 เวอร์ชันไต้หวันนั้นนะครับ มีให้เลือกใช้งานด้วยกัน 2 รุ่นหลักแบ่งไปตามประเภทของเครื่องยนต์ ด้วยขุมพลัง Dynamic Force 2.0 ลิตร รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โดยขุมพลังใหม่นี้มีความสามารถให้พละกำลังสูงถึง 173 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 206 นิวตันเมตร เชื่อมต่อกับระบบส่งกำลังแบบ CVT และตัวเลือกแบบ Direct Shift ซึ่งสามารถจำลองโหมดการเคลื่อนที่อัตโนมัติ Manual 10 สปีด และเครื่องยนต์ 2.0 ใหม่มีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 16.2 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งในเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดตัวนี้นะครับจะให้พละกำลังสูงถึง 218 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 221 นิวตันเมตร และอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 24.6 กิโลเมตรต่อลิตร ว้าว ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยเนาะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงถึง 24.6 กิโลเมตรเชียวนะครับ ตัวรถนะครับมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense 2.0 และเป็นโมเดลแรกจากแบรนด์ Toyota นะครับที่ติดตั้งระบบที่เป็น Adaptive Cruise Control ที่ Stop and Go มาให้ด้วยครับ ก็คือมันจะแปรผันตามคันหน้าแล้วก็จนถึงจุดหยุดนิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ตามคันหน้าไปด้วยซึ่งสุดยอดมากๆเลยครับ จุดนี้ถือว่าไม่กักนะครับ เพราะว่าแต่ก่อน Toyota เคยกักพวกระบบพวกนี้มากๆเลย ตัวนี้ถือว่าให้มาดีมากๆเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบ PCS แล้วก็เป็นระบบจำลองการแจ้งเตือนการชนล่วงหน้า ระบบรักษาช่องทางระหว่างการวิ่งรถยนต์ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ปัจจุบันนะครับ Toyota ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตใหญ่เลยนะครับ ในการจัดส่งรถของแบรนด์ Toyota ออกไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเจ้า New Toyota Camry รุ่น Minor Change นี้นะครับ จะได้รับการขึ้นลายการผลิตในประเทศไทย แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ทั้งทาง Toyota นะครับ อาจจะเลือกเครื่องยนต์ที่เป็น Dynamic Force 2.0 ลิตร เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภค เช่นเดียวกับที่ทำการตลาดในประเทศไต้หวันก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Toyota Camry ในประเทศไทยนั้นนะครับ เราอาจจะต้องรออีกสักหน่อยนะครับ แต่เชื่อเลยว่าไม่เกินสิ้นปี 2021 เราจะได้เห็นการเปิดตัวของ New Toyota Camry 2021 เป็นแท้แน่นอนครับ ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ แบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ